สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Adopt อีกครั้งนะครับ ยังอยู่กับซีรีส์ตีดันปกติ ตีดันไปตามวันนะครับ ระดับยากกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันจันทร์ จะพาไปลุยเพื่อเอาธาตุดินสีดาวกันนะฮะ เจอกับ อีวาน and the Gang นะครับ จูบี้ เบลลิก้า เฮเวนเนีย เฮเลเนียนะครับ สองพี่น้องวาฟ้าวาแดง นะครับ ว่าเราก็ไปลุยกันเลย เรียบร้อยเวฟแรกนะครับ เคลียร์
The protection of life.
ไม่ดันวันนี้มันง่ายจัง <laughs> ตีก็ไม่แรงนะ แถมเราตีเข้าแรงต่างหาก งงเลยครับ นี่ผมลงครั้งแรกเลยตื่นเต้นนะ เลยไม่ค่อยพูดนะครับ จะลองดูว่ามันจะรอดไหม แต่ดูทรงแล้ว <laughs> สบายมากเลยอ่ะ มันคงไม่มีอะไรแปลกไปกว่านี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่ผมพยายามรอดูว่ามันจะมีอะไรประหลาดๆเกิดขึ้นไหมครับ ไม่มีนะฮะ ก็ตีชิวมาก ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับ
The power of life.
ผมแค่เอา ทีมไปทำ damage ปกตินะฮะ ก็เอามาตะไปยืน นี่ขนาดเนีย โดนเบลิก้ายิงยังสกปิดเองเบามาก ว่าวันนี้เอาทีมถึกลงเอาอะไรลงก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องเอามาตะนะครับ ดูจาก damage ที่เนียโดนแล้วไม่กระเทือนเลย นี่ขนาดแบบตีสดๆไม่มีลด damage เลยนะ อันนี้ผมลองใส่ลด damage ของผู้หยงซะหน่อย แต่เบลิก้าก็โดนใบไปแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้ชิลจริงๆนะฮะ วันอื่นนี่เล่นกัน หัวใจแทบวาย วันนี้นี่มันอะไรเนี่ย
The power of life.
ผมว่านะ รู้สึกวันนี้มันจะเป็น ทีมถึกนะครับ ดูจาก การที่เราลงดันธาตุดินนะครับ แล้ว ตัวในนี้ก็ธาตุดินล่อไปสัก2ตัวนะฮะ ก็คืออีวานกับ วาแดงนั่นเอง มันก็เลยคงคิดว่า เฮ้ย จะเล่นทีมถึกแล้วก็ต้องเจอกับทีมถึกสิ อะไรอย่างนี้ ซึ่งผมว่าเราตีมันเข้าเบาเหมือนกันนะ เนาะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นทีมถึกนั่นแหละนะฮะ มันก็เลยตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ คือหมายถึง damage มันไม่ได้รุนแรงเหมือนที่เราตีในดันวันก่อนๆนะฮะ อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> สรุปวันนี้ก็ชิวๆไปครับ อุตส่าห์ตื่นเต้นนะฮะ ลงชิวมาก ทำไมวันอื่นไม่เป็นอย่างนี้บ้างล่ะ เนี่ยจะเอาแบบให้ตีแรงก็ลบโล่มันซะหน่อยนะฮะ เนี่ยก็เริ่มแรงขึ้นนิดนึงนะครับ จบแล้ว จบแบบงงๆ <laughs> นี่ลงผิดปะเนี่ย 4 ดาวจริงปะเนี่ย ค่อยง่ายหน่อยเฮ้ย
Time.
ไม่ผิดแฮะ แคปซะหน่อยนะครับ จบแล้วอ่ะ ดัน4ดาว ทำไมวันอื่นมันไม่ง่ายอย่างนี้บ้าง นะครับ โอเค ต้องพาไปดูทีมไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ทีมเดิมๆนะครับ ทีมงงๆ ผมว่าวันนี้ลงไปเถอะ ทีมถึกทีมอะไรก็ผ่านนะฮะ ผมเล่นอมตะเพราะว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แต่ดูจาก damage ที่เนียโดนเบลิก้ายิงแล้วไม่กระดิกเลยฮะ <laughs> ใครมีทีมถึกทีมอะไรก็เอาลงไปนะฮะ โอเค จบแล้ว ไม่รู้จะ แนะนำยังไงละ ง่ายมากนะครับ ลงไป โอเค แค่นี้ฮะ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย